กล้าเปิด
ไม่แต่ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินหรือว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะคือของไม่ได้ใช้หรือว่านั่นแหละก็แล้วแต่ครับอันนี้
จริงเหรอมันมีความจำตอนนี้หมายถึงว่ามีคนที่แบบว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้
มันก็มีนะมันคือ ของเขาอยู่ตัวแล้วอย่างเงี้ยคือแบบเขียวดีพีเยอะแบบ เออ
508เอง
พี่ภาคนามไหนพี่พร้อมละ
ห้า
โอเค
เบิร์ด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  ทันไหมวะ ต้องเบิร์ดแล้วล่ะ
ทันดิพี่
เออ นิดนึง
เลยแล้วเลยแล้ว
เลยอะไรไม่เลย เกมไม่หยุด
เอ้าทำไมมันไปถึงรอลิงแล้วอ่ะ
มันต้องตะละเอ
ใจมาก็จัดใจมาก็จัด
เข้าใจว่าสระโอก็เลยหยุดตี
ต้องเยีย
โป๊ะสัก
เอาแล้วสระเอนี่มันตอนไหนอะไอ้สระโอนี่ตอนไหนอะ
ไอ้สระโอคือเริ่มเราต้องเบิร์นให้เกินสระเอ
อ๋อตอนเริ่มเราต้องตีถึงสระโอ
โอ้ แตกไปแล้ว
แตกไปแล้ว
เอากดไปแล้วเหรอ
ต้องรอเหรอแหก
ฟ้าใหม่
โอ้โหไวเกิน
ไม่มัน
แขนแขนแขน
มันปลุกไปเลยอ่ะ
ขอได้ดูอีอย่างเลยก็